ไปดูเรื่องช้างกันบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่เข้ายิงยาสลบสามนัด จับช้างพลายที่กำลังคลั่งนะคะ แล้วก็ไปทำร้ายควานช้างจนเสียชีวิตค่ะแปลงที่ทำไม้ยางพาราที่ท่าอยู่ค่ะ เกิดเหตุช้างพลายอาละวาดนะคะ แล้วก็เข้าทำร้าย ควานช้างจนเสียชีวิตในพื้นที่สวนยางพารา บ้านบางหลามหมู่ที่สามตำบลท่าอยู่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง หน่วยกู้ภัยโลมาและหน่วยกู้ภัยอบตคลองเวียงนะคะ เข้าเก็บร่างของผู้เสียชีวิต ด้วยความเคารพแหละค่ะ สภาพศพของท่านนี้นะคะ ฉีกขาดเป็นหลายส่วนผู้ตายชื่อว่าคุณสุภชัยวงแฝดชาวบ้านอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ซึ่งก็เป็นเจ้าของพลายตัวนี้แหละค่ะ ชื่อว่าป๋องแปงอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ถูกนำมารับจ้างชักลากในยางพารานะคะ ในพื้นที่ได้ประมาณ สี่ วัน เบื้องต้นก็ทราบว่าขณะที่ทำงานอยู่นั้นจู่ๆช้างพลายป๋องแปงนะคะ ก็เกิดอาละวาดใช้งาแทงเข้าด้านหลังแล้วก็กระทืบซ้ำแทงซ้ำด้วยงาร่างนะคะ หลุดเป็นชิ้นๆเสียชีวิตค่ะที่ก่อนที่จะเดินหนีไปอยู่ที่สวนปาล์มแห่งห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ ห้าร้อย เมตรจากนั้นนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทีมควานช้างจังหวัดพังงาเข้าควบคุมช้างโดยการยิงยาสลบนัดแรกก็พบว่าช้างเนี่ยยังคงอาละวาดแล้วก็อาละวาดมากขึ้นก็จะต้องยิงยาสลบเพิ่มไปอีกสองนัด ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะคะจึงสามารถที่จะสงบสติอารมณ์ของช้างตัวนี้ได้แล้วก็นำทีมควานช้างนี่แหละค่ะเข้าไปควบคุมให้ช้างมาขึ้นรถบรรทุกไปควบคุมดูอาการต่อที่ตำบลโคกเจริญอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาทีนี้เขาคาดการณ์กันว่าสาเหตุที่คาดว่าจะทำให้พลายป๋องแปงนั้นอาละวาดก็คืออาจจะตกมันหรือเปล่าหรือว่าหงุดหงิดเพราะว่ามาชักลากต้นยางพาราช้างเชือกนี้เขาเคยมีประวัติทำร้ายคนเลี้ยงมาแล้วหลายครั้งด้วย
ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการนะครับเข้าควบคุมนะครับแล้วก็ให้ช้างนะครับได้ ยุติการละวาดนะครับโดยทางปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ยิงลูกดอกนะครับเพื่อที่เป็นยาสลบนะครับ ระงับการอาละวาดซึ่งเวลาประมาณสี่โมงนะครับตอนนี้ช้างก็ได้ได้ยุติ